คุณชัยยศจิวางกูรนะฮะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะฮะหรือว่าคุณกระจังสวัสดีค่ะพี่กระจังค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีนักลงทุนครับ
ก็เมื่อวานนี้ปัจจัย เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนก็โดนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เจอสองฟลอร์แล้วมั้งฮะการเมืองเจอสองฟลอร์แล้วนะ
ครับ
<laughs> เหมือนตลาดหุ้นเลย
ครับเดี๋ยวยังมีอีกช็อตหนึ่งครับ
จ่ายจุด ช็อตไหนช็อตนายกใช่ไหม
พุธหน้าฮะ
โอเค อันนี้เราพยายามดูแบบคนหุ้นเขามองยังไงนะฮะ แบบว่าคนการเมืองคนอีกแบบหนึ่งเขามองกันยังไงนะเป็นคนหุ้นโดนสองฟลอร์แล้วอาจจะสามฟลอร์หรือเปล่าในแง่ของการเมืองแต่ในแง่หุ้นค่อนข้างที่มีความชัดเจนอะไรไหมตอนนี้
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นฝั่งของก้าวไกลเนี่ยดูแล้วตลาดหุ้นไม่ได้ action อะไรมากมายนะครับเนื่องจากว่าเขามองว่าเป็นฝ่ายค้านนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้พวกมันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับพวกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ยนะครับก็เลย
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ action ในทางลบอะไรมากมายนะออกจะเป็นกลางๆมากกว่านะครับแต่ว่าผมว่าไฮไลท์คือ
อืม จ้ะ
สัปดาห์หน้านะพุธหน้า
อืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
ของคดีท่าน นายกนะ
อืม อืม อ่ะต้องตามกันไปนะ
อันนั้นอาจจะเป็นไฮไลท์ ครับ
ได้ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายโดยตรงนั่นเอง
ใช่
เชิญพี่กัฟดูบรรยากาศทางด้านกราฟเทคนิคหุ้นไทยค่ะ
โอเคได้ครับก็คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นภาพคือถ้าเรามองยาวๆเนี่ยมองเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอยู่แนวโน้มขาลงแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยนะมันก็ลงมาตาม กรอบของมัน อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ นะครับเพียงแต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับภาพของ การย่อลงมาในรอบนี้ทำไมมันถึงมีการ rebound ขึ้นมาด้วยนะคือเหมือนแบบทำไมมันไม่ลงไปเหมือนหลายๆรอบนะฮะก็ มันมีภาพของตัว divergence ที่มันเกิดขึ้นตัวนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวผมขยาย
อ๋อใช่ใช่ใช่ทำเป็นเดย์เนาะเห็นจัดอยู่
ใช่ครับเนี่ยครับคือ
อืม
low ของมันเนี่ย ลง low ของตัว indicator พวกนี้มันยกขึ้นเห็นไหมฮะอันนี้ภาพเนี่ยค่อนข้างชัด มันมีภาพของการทำ divergence อยู่นะครับเพราะนั้นการย่อลงมาเนี่ยมันจะมีภาพของการสลับ
ค่ะ
rebound ขึ้น สลับ rebound ขึ้นแต่ถามว่าการ rebound เนี่ยเรามั่นใจได้ไหมก็ต้องเรียนนักลงทุนตรงๆว่าเรายังมั่นใจไม่ได้นะฮะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าการ rebound ในรอบนี้เนี่ยหนึ่งเลยเรื่องของ volume วันที่ลงมาเนี่ยนะไม่รู้จำกันได้ไหมวันที่ลงมาเนี่ย
วันจันทร์
60,000 ล้านนะ 60,000 ล้านนะ แต่รอบที่เด้งขึ้นมาเนี่ยผมไม่เห็นวันไหนจะเกินสัก 45,000 เลยอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละมันภาพของ การเด้งมันไม่มีกำลังพอมันไม่มีกำลัง นะครับอันนี้เรื่องมองเรื่องของกำลังก่อนนะครับทีนี้เราไปดูว่าอ่ะแล้วการเด้งรอบนี้เนี่ยนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย ไอตัวเส้นค่าเฉลี่ย10วันเนี่ยคุณก็ยังยืนไม่ได้ ก็คือบริเวณสัก 1,300 ตัวนี้ เพราะนั้นอย่างที่บอกไปครับว่าเด้งได้เล่นเด้งได้แต่ภาพของการเด้งเนี่ยมันไม่ confirm นะครับเพราะนั้นช่วงนี้
ไม่ยืนนะ อืม
เล่นเด้งยังไงดีก็เล่นเด้งสั้นๆนะครับขึ้นไปสัก 1,300 ก็ ดูจังหวะในการขายเล่นรอบไป แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับส่วนนักทุนบอกว่าอุ้ยเล่นเด้งไม่เอาอ่ะ ไปปาดหน้ารถ10ล้อจะได้เหรียญ5ไม่เห็นจะได้เลยแถมโดนอีกอะไรอย่างงี้
<laughs>
นะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าคิดว่า
เออ เล่นไม่เป็น
เล่นรับความเสี่ยงไม่ได้เล่นหรือว่าเล่นช็อตเด้งไม่เป็นตอนนี้ wait and see ก่อน นะครับรอยืน 1,300 ให้ได้ก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าแล้วทำไมมันต้องยืน
ค่ะ
1,300 ล่ะมันถึงจะดูดีขึ้นนะฮะให้นักทุน ได้ดูประมาณตรงนี้นะ โอเค อันนี้มันจะเป็นรอบลงมาอันนี้เป็นเส้นเด็กนะฮะรอบลงมาก่อนหน้านี้นักทุนสังเกตตัวเส้นสีม่วงก็แล้วกันเนี่ยเส้นสีม่วงเดี๋ยวผมวงไว้ให้
อืม
สังเกตดีๆนะมี3วงนะครับมีตรงนี้ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ นะครับนักทุนสังเกตสิว่าตอนที่มันลงมาเนี่ย มันมีจังหวะแบบเด้ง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 เนาะแต่ว่ามันยังไม่ confirm เห็นไหมตรงที่ผมวงกลมไว้ให้เห็นไหมอย่างเช่นตรงเนี้ย อ่ะโซนนี้นะ เนี่ยนะฮะมีเด้งมีย่อมีเด้งมีย่อเห็นไหมเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะมันลงมามีเด้ง นะลงมามีเด้งมีย่อนะครับแต่ ถ้ามันผ่านเส้น10วันหรือตัวเส้นสีม่วงแล้วเนี่ย มันมักจะมีรอบขึ้นต่อให้คุณ เห็นไหม ชัดไหมชัดเนาะผมว่าน่าจะโอเคเนาะเพราะนั้นรอบนี้ตรงไหนสำคัญครับนี่ไงฮะก็ที่เดิมนี่แหละ ไอ้เส้นสีม่วงนี่ไง คุณต้องรอให้มันยืนเพื่อให้มันมีรอบของการ
อืม
rebound follow ต่อให้คุณ โอเคไหมอันนี้สำหรับใครที่ใจเย็นๆนะรอเหมือนแบบ รอจังหวะรอรอบนิดนึงอะนะฮะผมว่ารอยืน1,300นะครับส่วนใครจะเล่นเด้งเล่นสั้นๆอันนั้นไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันสามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีภาพของตัว divergence ที่มันหนุนอยู่แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
ครับผมประมาณนี้นะครับเซ็นเด็ก ก็ผมมองช่วงนี้ก็แนวต้าน
ค่ะ
1,300 แหละนะครับถ้ายังผ่านไม่ได้ก็อย่าเพิ่งรีบมั่นใจ
ค่ะ ถ้างั้น S50 ซีรีส์อยู่จะต้องเล่นสวิงยังไงฮะ ถ้ามันแค่เด้งเด้ง เด้ง short หรือว่าย่อ
แต่ว่าตัวถ้ามองตัวเซ็ต50เนี่ยตัวนี้ดูดีกว่าเซ็ต
long ค่ะ เออ
เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นมาตรงใกล้ๆเส้น10 วันละใช่ใช่ใช่
แปลกนะ ตัวใหญ่ มันมีตัวใหญ่
เพราะนั้นตรงนี้ผมมองอย่างนี้นะฮะก็คือตรงนี้เนี่ยอาจจะรอดูนิดนึงรอดูนิดนึงนะครับแล้วก็
ๆเราเบรก
ให้ยืนประมาณนี่แหละตรงนี้แหละผมว่ายืน810เนี่ย810 811ตรงเนี้ยนะเส้น10วันมันอยู่โซนเนี้ยผมว่าเล่นเล่นเปิดเป็นฝั่งรองได้
follow ได้ใช่ไหมเออ
ใช่
อืมอืม อะไร ประมาณนี้ โอเค อ่ะเป็นภาพใหญ่ๆ 1,300 จุดนั่นเองนะฮะ ถ้ายืนได้ก็ follow ได้
คือผม น่าจะติดตรงนั้นใช่ครับ
เดี๋ยวมีคำถาม โอ้โห มีคนเขียนมาเยอะ เดี๋ยวก่อนที่พี่กัดสอบถามอาจารย์กัดมาสเตอร์ครับ กราฟไม่สวยเลยแต่พื้นฐานมันแย่มากขนาดนั้น ทางกรุงศรีให้เป้าปลายปีเท่าไหร่ ส่วนตัวผม bias การศัลยกรรมอีกหน่อยจะเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้อ่ะมีคนเกาะติดสถานการณ์มาสเตอร์ค่ะ
ครับผมอันนี้มาสเตอร์ผมยอมรับเลยมีช่วงหนึ่งที่ผมมาแนะนำแต่ว่าตัวเนี้ยผมมอบตัวไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องออกตัวไว้ใช่ใช่อันนี้คือมอบตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
คัดไปแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่หลุดประมาณสัก เนี่ย50กว่าบาทตรงเนี้ยนะฮะโซนเนี้ยมอบตัวไปแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าบอกว่าตัวนี้เนี่ยทางเรามองเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองนะฮะก็คือทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยมองว่า Q2 เนี่ยมันก็ยังเติบโตขึ้นได้นะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของ ตัว บันทึกตัวรายได้ที่เขาไปลงทุนกับบริษัทต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าสาเหตุที่มันลงมาแรงขนาดเนี่ยแล้วมันแทบจะไม่เด้งเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ทราบจริงๆอันนี้ต้องเรียนนักทุนตรงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามติดตาม หาข่าวมาให้นะครับว่าทำไมมันถึง เป็นขนาดนี้ถึงลงแบบโหไม่ฟื้นเลยนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องออกตัวนิดนึงนะว่าอันนี้ผม เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วแหละนะที่มันหลุดลงมาผมแนะนำว่าให้ลดความเสี่ยงไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวติดตามข้อมูลให้นะฮะไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ทางเรา cover อยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดต นะครับ
หมายความว่าเรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้เทคนิคในการที่ตัดสินใจด้วยใช่ไหมเพราะพื้นฐานมันไม่เปลี่ยนแปลง แต่เทคนิคมันไม่เอาละ
คืออย่างนี้นะพี่ม่อนบางทีเนี่ยเรา
ค่ะค่ะ
เหมือนโอเคแหละข้อมูลที่เราได้เนี่ยหรือว่าข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย มันมีอยู่ในสมมติฐานที่ทางนักวิเคราะห์เขามองกันไว้อะเนาะ นะครับแต่ว่าบางที มันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมราคามันถึงลงมาแรงๆอย่างเช่นนะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้อีกตัวหนึ่งคือตัวมิ้นท์เนี่ย งบออกมาดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เนี่ยฮะนักลงทุนลองสังเกตดิ มิ้นท์นี่หลุด low ปุ๊บเนี่ยตรง29เนี่ยนะฮะแถว29เนี่ยนะพอหลุด low ปุ๊บไหลเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคือ ยังไงเดียเหมือนว่าโอเคเราอาจจะมองเรื่องของตัวพื้นฐานเป็นหลักอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดแนวสำคัญสำคัญที่มัน เป็นแนวรับหรืออะไรที่มันสำคัญเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องมีเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง ด้วยนะครับอาจจะลดไปครึ่งนึงหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะดีกว่าเราไป เหมือน bias อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมคัดไม่ยอมอะไรแล้วเวลาเจ็บเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ตัวมิ้นออกมางบดีนะฮะไม่ใช่งบไม่ดีนะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะเห็นไหมกราฟมัน
ค่ะ
เนี่ยมันก็อย่างที่เราเห็นนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่า
ค่ะ
มันบางทีมันก็ มันมีอะไรที่ เรางงงเหมือนกันนะในนั้นน่ะ
คาดไม่ถึง ถ้างั้นก็ต้องใช้เทคนิคในการตัดสินใจบริหารพอร์ตด้วยส่วนหนึ่งถ้าเราไม่รู้อะไรแบบนี้ถูกไหมฮะ
คือเหมือนกับว่าเวลาเข้าเนี่ยคุณอาจจะเข้าด้วยพื้นฐานหรือเอากราฟประกอบด้วยจะยิ่งดีแต่ว่าถ้ามันหลุด
อืม ค่ะค่ะอ่า เออ
low หรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องมีการควบคุมเรื่องของความเสี่ยง VI ที่ลงทุนเนี่ยมันเขาไม่ได้บอกว่าเขาลงทุนไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆไม่คงไม่คัดไม่ใช่นะคุณอย่าเข้าใจผิด
ค่ะค่ะ
VI เขาก็มีคัดเหมือนกัน
อ่ะ อืม
นะครับ
ก็นักลงทุนบอกไม่ต้องบ่นนะพี่การ์ดเพราะว่ามีข้อมูลอะไรบอกนักลงทุนเร็วๆก็มันไม่รู้ไงคุณชัยวัฒน์ ส่วน EA คนก็
อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลย
คน เดี๋ยวฟังก่อนนะฮะ EA ใครฟังก็รอดตายทุกคนส่วน master ให้เวลาน้อยไม่ใช่คนใดของ <laughs> ก็ถูกต้องก็ใช้เทคนิคไงถ้าเราไม่รู้อะไรเขาให้ใช้เทคนิค
อ๋อ
ก็ไม่ใช่แบบ
อ่า
งมอยู่นั่นแหละ เทคนิคคุณกั๊กเขาถอยไปแล้วตอน56
เหมือน
บาทอ่ะ
ใช่เหมือนตอน EA อะที่ผมมาเตือนตอนสัก30กว่าบาทเนาะ
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่รู้จริงๆเออ อืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อนะเห็นไหม เนี่ยมันก็ไหลก็คืออันนั้นผมก็ใช้เทคนิคเข้ามาเตือนกันมันก็ไหลยาวมาอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออเอา เทคนิคก่อนเออเพราะชีวิตเพราะเทคนิคมันไม่มีความรู้สึกไงแต่ถ้าไอ้พื้นฐานมันมีความรู้สึกอ๋อไอ้ผู้บริหารมันบอกว่าอย่างนี้อ๋อไอ้งบข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้แต่เทคนิคมันแจ้งก่อนเนาะอ่ะประมาณนี้เอาตัวรอดชีวิตกับเทคนิคไว้ก่อนแหละพี่การ์ดเพราะตอนนี้
เออเออใช่ใช่พี่ม่อนพูดถูกเลยครับ
ไอ้หุ้นประเภทนี้ มันจะมาเอาพื้นฐานกับเขาเดี๋ยว
เอาตัวรอดคำนี้ถูกต้องเลยพี่ม่อนใช่เลย
โดน EA จ้ะ
อืมถูก
ได้ ทีนี้มีนักลงทุนอีกท่านหนึ่งถามว่าพี่ม่อน Facebook ไม่มีแล้วหรอครับมีแต่ Facebook มันมีปัญหาถูกปลิวถูกอะไรเนี่ยไอ้กราฟเทคนิคที่เอามาโชว์ในรายการใน Facebook เนี่ยดีไม่ดีมีคนมา report ว่าหลอกลวงมันก็โดนบล็อกโดนอะไรเนี่ยแม้กระทั่งกรมประชาสัมพันธ์ยังโดนบล็อกเลยนักลงทุนดังนั้นเองนะคะเพื่อ
อ่าใช่
ความปลอดภัยเรามีช่องทางหากินกันได้ก็อยู่ใน YouTube พอเสร็จจาก YouTube เสร็จพี่ม่อนก็เอาไปแปะดูใน Facebook ย้อนหลังนั่นเองนะคะอ่ะก็ชีวิตเป็นอย่างนี้มีคนทั้งรักทั้งชอบรายการแบบนี้คนเกลียดเราก็เยอะนะเวลาหุ้นตกเนี่ย เพราะ มึงพูดเองแนะนำอะไรเงี้ยมันก็จะถูก report ว่าอะไรอย่างงี้ไม่ชอบออกมานะเนี่ยเสี่ยงชีวิตเยอะมากในเรื่องราวของการทำมาหากินที่เกี่ยวข้องกับได้และเสียประโยชน์นะนักลงทุนก็เข้าใจกันทั้งพี่กัตทั้งพี่ม่อนนะนักลงทุนเองก็บางคนนะ
อืม <coughs>
เองไม่ได้มาขาดทุนเป็นล้านเองจะรู้สึกอะไรเองก็ขาดอยู่นั่นแหละพี่ขาดทุนเป็น10-20 ล้านน่ะอะไรเงี้ยก็เข้าใจ นะอ่ะก็แจ้งกันนิดหนึ่งนะช่องทางที่นักลงทุนดูได้ในตอนนี้สดๆผ่าน YouTube พอเสร็จจาก YouTube เสร็จพี่ม่อนก็จะอัพไปให้ใน Facebook ก็ดูซ้ำย้อนหลังได้นี่เดี๋ยวนี้ พี่ม่อนเข้าใจแล้วนะมันวงการนี้มันอำมหิตคนเกลียดเราก็เยอะคนรักไอ้คนเขาได้ประโยชน์รักเรามากแหละแต่พอมันเสียประโยชน์ก็โอ้ฆ่าเราตายไปทุกเรื่องทุกราวนะฮะไว้ตรงกลางปลอดภัยที่สุดกันจัง คิดอะไรไม่ออกเทคนิคอะพี่ รู้ใช่ไหม <laughs> นะ FB ไม่แบนมิจฉาชีพใช่ใช่พี่ก็เลยมาตรงนี้ ก็พยายามหา channel ที่ สื่อสารถึงนักลงทุนไทยได้เพราะตอนนี้เองนะก็มี business line หลายที่ที่พยายามอยู่กับนักลงทุนเป็น Public อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งเช้านั่นแหละนะนักลงทุนนะ ก็ประมาณนี้แหละคุณกฤษพงศ์พูดแทรกเยอะๆอีกดีครับพี่ไม่ได้พูดแทรกพี่พูดถึงเรื่องบางเรื่องนะที่ คอมเมนต์ของนักลงทุนบางท่านออกมานะพี่ก็ ขอนิดหนึ่งเพราะเราก็อยู่เราเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลากหลายเรื่องนั่นเองนะฮะมันก็ประมาณนี้ นะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะฮะเราก็เห็น100 คนมันก็ไม่ใช่นะฮะ จะเห็นดีเห็นงามก็ไม่ใช่มันก็ต้องมีเห็นผิดเห็นชอบบ้างแหละ เนาะ ถ้างั้นไม่ต้องมาวิเคราะห์จะได้ไม่เจ็บพูดถูกนะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ นะก็พูดกันเพราะเข้าใจนะมาสเตอร์เนี่ยแบบข้อมูลที่นักวิเคราะห์ทั่วประเทศส่วนใหญ่ก็เห็นดีเห็นงามเห็นชอบแบบธุรกิจมันดีนะนี่เห็นไหมจะไปขยายเตียงจะไปขยายโรงพยาบาล อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ ประมาณนั้นให้กำลังใจนักลงทุนไทยทุกคนแหละแต่ไอการให้กำลังใจบางทีมันก็พูด อวยอย่างเดียวก็เหนื่อยนะฮะ ก็พูดตรงๆกันบ้างนิดหน่อยนะนักลงทุน ประมาณนี้ มาคุณจัดเราทำปฏิบัติหน้าที่ของเราผู้แนะนำกันต่อไปเชิญค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
หุ้น เดี๋ยวมาอัปเดตก่อนนะในส่วนของตัวหุ้นแนะนำสัปดาห์ จริงๆต้องบอกตัวนี้หลายสัปดาห์แล้ว BDMS มาแล้วนะมาแล้วนะ
ผู้ที่เคยแนะนำ
มาแล้วนะ <laughs> ใครที่เป็นแฟนคลับอาจจะรอนานนิดนึงนะ Advance วิ่งก็วิ่งเร็วเนาะแต่ตัวนี้มายังไงก็สุดท้ายมาแล้วนะฮะก็น่าจะใจชื้นกันขึ้นก็ไปดู แนว Take Profit ประมาณสัก 27.5 28 บาทประมาณนี้แล้วกันนะยังถือต่อนะครับส่วน หุ้นสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นตัว CPO
ครับ
CPO ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ได้มีอะไรเสียหายยังถือต่อได้นะครับลุ้นงบ Q2 นะครับ
อื
Q2 เนี่ยทางกรุงศรีมองไว้ประมาณ
ม
4,800 นะฮะก็เติบโต year on year นะครับส่วน KCE อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผิดทางนะนักลงทุนอันนี้ต้องลดความเสี่ยงไป
อืม อืม
นะอันนี้ต้องลดความเสี่ยง นะครับส่วนหุ้นวันนี้นะครับผมมองเป็น ลักษณะของการ ถือรองงบก็แล้วกันเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ธีมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็อยู่ในกระแสพอได้อยู่นะเรื่องของการย้ายฐานการผลิตต่างๆก็คือตัว AMATA นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพการกลับตัวนะแบบ W นะครับ แล้วก็ราคาหุ้นก็ยืนเกาะ
อืม
เส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาได้ตลอด นะครับล่าสุดก็ยืนเหนือทุกเส้นละอันนี้ก็
อ่ะ อืม
แนะนำเป็นลักษณะของการซื้อถือรองงบกันละกันนะครับส่วนงบ Q2 เนี่ยทาง
อ่ะ
กรุงศรีมองไว้ที่450ล้านนะฮะเติบโต Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับจากการโอนที่ดินที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ ก็เป้าหมายรอบนี้มองไปแถว24แล้วกันนะฮะ24
อ่ะ
24 3 ไฮเดิมประมาณนี้
ให้เดิมอ่าได้ค่ะ
ครับ
มีตัวไหนอีกตามอีกไหมนอกจาก AMATA มีหมดแล้วยังเอ่ย
ตัวเดียวครับพี่มอน
โอเคอ่ะ ทีนี้จะ
AMATA จะประกาศงบวันอังคารหน้านะฮะอังคารหน้า
อ่า ค่ะอ่ะ อ่ะหุ้นแบบ อำมหิตมากเลย หุ้นตัวนี้
หุ้นอะไรครับพี่อำมหิต
ทำให้รายย่อย มีทั้งทุกข์และสุข OR ทำไมมันต่ำแล้วต่ำอีก เดี๋ยวเขียนOR ทำไมมันต่ำแล้วต่ำอีก
อ๋อ ครับผม อ่า <laughs> ก็ อันนี้จริงๆก็คือมันเหมือนว่าทางรัฐบาลเนี่ยเหมือนที่
แรงใจรายย่อย
เขา ไม่ใช่หรอกครับคือผมว่าตอนเนี้ยเขากังวลเรื่องของตัว พวกต้นทุนเชื้อเพลิงอะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำมันอะไรพวกเนี้ยเขาก็กังวลน่ะว่าแบบเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยก็จะมาควบคุมเรื่องของตัวค่าการตลาดที่เคยทำในอดีตหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้
นี่หลุดจองด้วยเปล่าจ๊ะ
เนี่ยราคาหุ้นมันก็ ไหลไปเรื่อยๆ
มันหลุดจองแล้วใช่ไหมฮะจอง18 บาทป่ะพี่จำไม่ได้
<laughs> หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับใช่ครับ18 บาทครับ
อ๋อ นี่รายย่อยที่เป็น small lot พี่จำได้เนาะ300หุ้นใช่ไหม พี่เป็นใบหุ้นหรือเปล่าใช่ไหม
ครับใช่
<laughs> เป็นแสนคนนะตอนนี้ยังมี
ใช่อันนี้คือกระจายเยอะมาก
แสนคนอยู่ป่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเหลือกันไม่เยอะแล้วแหละเพราะว่ามันก็เคยขึ้นไปเหนือจองประมาณสัก30
เอายังไง
บาทอะไรเงี้ยก็คิดว่า
VI VI เคยโดนคุณอะไรนะพี่จำไม่ได้อะที่แกโดนอ่ะ
อ่าครับเป็นรายใหญ่
อืม อ่าใช่ใช่ใช่แกก็โดนด้วย ไปซื้อ40 บาทหรือ30
ๆครับ
บาทเนอะ
อ่าใช่ใช่โซนนั้น
แนะนำยังไงจ๊ะ
OR ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ไม่แนะนำนะฮะเอาเรามองตามสัญญาณเทคนิคเลยเนาะก็ ราคาหุ้นเนี่ยเตี้ยกว่าทุกเส้นอย่างเงี้ยก็คือนักลงทุนต้อง wait and see นะครับอย่าไปหวังว่าจะแบบเล่นเด้งเล่นเด้งผมว่าไอ้เล่นเด้ง ขาลงเนี่ยผมว่ามัน ถ้าเราไม่เก๋าจริงเราไม่มี อะไรอะเงื่อนไขในการเข้าแล้วออกที่ชัดเจนเนี่ยอันเนี้ย มันมีความเสี่ยงจะโดนได้เยอะ นะครับเพราะนั้นผมพูดเป็นภาพรวมๆให้เข้าใจง่ายคือถ้ามันไหลลงมาแบบนี้เนาะตามเส้นแบบเนี้ยเดี๋ยวขยายให้นักลงทุนดูเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เส้น200เส้น50เส้น10ถ้ามันเรียงอย่างนี้นะนักลงทุน wait and see อย่างเดียวเลยครับไม่ต้องรีบเลยครับ
สมอพี่จำได้สมอลอดโอ้ยตบตีกันด่ากันเป็นไงล่ะโดนกันซะขนาดนี้ปตท.ยังถือหุ้น 75% นะฮะกระทรวงการคลังถือหุ้น 1% เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือปตท.นั่นเองนักทุนเนาะ ฟรีโฟลต 23อ่ะ ได้ค่ะอ่ะไหน อยากได้ยินเสียงนักทุนที่ถือหุ้น OR หน่อยได้ไหมว่าเป็นเช่นไร1กำไร กด1มาถ้ากำไร2ขาดทุนกด2มา จะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว
ผมว่าตอนนี้ไม่น่ากำไรนะพี่ม่อนมันนิวโล
เอาก็เผื่อคนเขาขายได้ตอนไอ้อะไรนะ 20 กว่าบาทเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ มา นักลงทุนในรายการ Business Line and Life อยากได้ยิน ว่า OR กำไรไหมกด1ขาดทุนกด2อยากรู้ ใคร เป็นใคร ใครรู้สึกกับเราแบบนี้ได้ไหมอ่ะมา ส่วนใหญ่2ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วเราจะพูดถึง OR ว่าอย่างไร <laughs> ลองดูซิ OR ในใจของนักลงทุนไทย คอมเมนต์ว่าอย่างไรหรือ OR นี่คือหุ้นอะไรหรือครับ <laughs> ก็ใช่ ไหนอยากได้คอมเมนต์ OR OR มอง OR ว่าอย่างไรหรือ อุ๊ยตายแล้วชื่นใจมีคนได้กำไร3คนจาก10คน กำไรได้จอง IPO 3วันแรก OR ได้ตังค์วันที่หุ้นเข้าตลาดวันแรกวันเดียวค่ะมีคนหนึ่งด้วยสุดยอดคารวะ <laughs> ลงมาโลแบบนี้ใครจะกำไรพี่ม่อน อีกท่านหนึ่งกาแฟอร่อย มาจิ้มกาแฟไม่ได้เยอะนะอะไรนะเรียกอะไรนะร้านเขาเรียกว่าอะไรพี่กัส
อเมซอนครับของเขา
เมซอน ฮ่ามีจอง IPO กะถือให้ลูกหลานเป็นไงล่ะ ขอสรรเสริญด้วย <laughs> พอลูกมันบอกว่า เอาหุ้นอะไรมาให้มันเป็นมรดกเนี้ย มีนักลงทุนตอนนั้นพี่จำได้นะมีอะไรคนบอกว่า เราจะไม่เรียกอะไรนะจะไม่เอาใบจองไปแลกหรืออะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้นะฮะ เติม500ได้น้ำ1ขวด OR ขำนี่ สะใจนักลงทุนไทย แต่ปตท.นี้ก็มีตัวที่หลุดจองมี OR ตัวเดียวใช่ไหมตอนนี้พี่กัน
ถ้าเป็นตัว IPO ตอนนี้ก็เป็นตัว OR ครับหรือว่า เดี๋ยวต่อไปมันจะมีอะไรโอกระจูใช่ไหมครับของ
โอ
OR ที่เขาถืออยู่
้ยตายแล้ว <laughs> ตายแล้วโอกระจูจะมาจะรอดไหมเนี่ย OR ทำพิษขนาดนี้นะฮะเพราะ OR ไปลงทุนกับโอกระจูนั่นเองนะฮะ
จากโอกระจูใช่ครับใช่ใช่
หรือว่า OR จะจบแล้วโอกระจูเอาขายตอนวันแรกเลยพี่มอน OR หายใจเข้าหายออกใจออกหยุดหายใจ โอร่าโอจะบ้าตาย <laughs> ช็อต ช็อต OR
ผมว่าช่วงนี้กลุ่มปตทก็เหนื่อยเหมือนกันนะอย่างเช่น IRPC เนี่ยก็เหนื่อยนะเพราะว่าโอ้โหลง
อืม ใช่ใช่ต่ำสุด
ลงโอ้โหลงจน
อืมอืมอืม
ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงแล้วโอ้โหลงหนักจริงๆอ่ะตัวนี้นะฮะ
จ้ะได้ค่ะ ไปพอละเดี๋ยวพี่ก๊อฟรอนะคะพี่กั๊กขอบคุณจ้ะเดี๋ยวไปถามพี่กั๊กต่อสวัสดีค่ะ
ครับครับได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเรารอพี่ก๊อฟก่อนนะจน เดี๋ยวเรารอพี่ก๊อฟก่อนคุณวิทยาลาภพรหมรัต